เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด ประธานหอการค้าจังหวัด ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารภาคเอกชน ผู้บริหารสถาบันการศึกษา ท่านนายอำเภอทุกอำเภอ แขกผู้มีเกียรติ และพี่น้อง ชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกท่านที่เคารพรักครับ ลำดับแรกผมต้องขออนุญาตเรียนว่าการจัดงานเฉลิมฉลองจังหวัดศรีสะเกษ ได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ปีนี้ เป็นปีที่ 6 แล้วผมก็ได้มีโอกาสเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานตั้งแต่ปีแรกก็คือปี 238 การจัดงานที่ผ่านมาเนี่ย ทุกท่านน่าจะทราบว่าเป็นการจัดงานในห้วงของวันที่ 19 พฤศจิกายนของทุกปี สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เป็นการจัดงานเนี่ยเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จมาเยือนจังหวัดศรีสะเกษครั้งแรก เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ก็เป็นเวลา 70 ปี และที่สำคัญ ในวันนั้น พระองค์ได้มีพระราชดำรัสพระราชทานพร อันเป็นมงคลยิ่งต่อชาวศรีสะเกษว่า ต่อแต่นี้ไป ขอให้ความแร้นแค้น จงสูญสลาย จากไป จนหมดสิ้น ยังความปลาบปลื้มแก่ประสงค์นิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษ และสิ่งนี้ก็เป็นมงคลชีวิตของพวกเรา ชาวจังหวัดศรีสะเกษ นอกจากนี้ในการจัดงานที่ผ่านมา ก็ยังเป็นการรำลึกถึงเรื่องของการสร้างบ้านแปลงเมือง บรรพบุรุษของเรา ได้สร้างบ้านแปลงเมือง จวบจนมีความเจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ สิ่งหนึ่งที่ปรากฏ ในจังหวัดของเราก็คือเรามีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เรามีความหลากหลายทางชาติพันธุ์จนได้ชื่อว่าเป็นดินแดนสี่เผ่าไทย แต่อย่างไรก็ตามแม้จะมีความหลากหลายทางขนบธรรมเนียมประเพณี วิถีการดำเนินชีวิตแม้กระทั่งเรื่องการแต่งกายอาหารการกิน แต่พวกเราก็อยู่อย่างกลมกลืน อยู่ด้วยความรักและความสามัคคี จนทำให้บ้านเมืองพัฒนามาจนถึงยุคปัจจุบัน ในปีนี้ เป็นปีที่ พวกเราคนไทยทั้งชาติต่างโศกเศร้าและนับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ ของแผ่นดิน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆมากมายเพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทย ทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรมการศึกษา หรือแม้กระทั่งเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและที่สำคัญ ทรงส่งเสริมเรื่องของอาชีพให้กับราษฎรทุกภูมิภาค พระองค์ทรงเปรียบเป็นดั่งพระแม่ของแผ่นดิน เป็นแบบอย่างความรัก ความอ่อนโยนความเสียสละ และทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทุกคน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ การจัดงานเฉลิมฉลอง 243 ในปีนี้ จึงเป็นการรวมพลังแห่งความจงรักภักดี โดยพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ ทุกอำเภอ 22 อำเภอ ได้ร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระพันปีหลวง กิจกรรมทำบุญตักบาตรสู่ขวัญบ้านบายศรีเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคล และพิธีจุดเทียนร้อยดวงใจถวายความอาลัยแด่พระพันปีหลวง ในโอกาสนี้ผมขอขอบพระคุณ ในความเมตตาของคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เทศบาลเมืองศรีสะเกษ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนตลอดจนส่วนราชการต่างๆสถาบันการศึกษา พ่อค้าประชาชนที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดงานเป็น อย่างดียิ่งและขอขอบคุณสมาคม กีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับที่ได้สนับสนุนการบินโดรนแปรอักษรจำนวนทั้งสิ้น500 ลำซึ่งเราจะได้รับชมหลังจากเสร็จสิ้นในพิธีนะครับ ท้ายสุดก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ชื่นชม ทุกคนที่มาลำและยืนอยู่ตรงหน้าผม หัวใจของคน 6,000 กว่าดวง ที่จะมาลำถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่านในวันนี้ ขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอด วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามอันเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดศรีสะเกษ ท้ายสุด ผมจะขอพลังทุกคนนะครับ ที่ได้หลอมรวมใจ ความรักความสามัคคี พลังแห่งความจงรักภักดี มาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาผืนแผ่นดินบ้านเกิดที่เรารัก คือผืนแผ่นดินศรีสะเกษแห่งนี้ แล้วก็เป็นผืนแผ่นดินที่ผมรักเปรียบเหมือนบ้านเกิดของผม ขอให้เราช่วยกันพัฒนาบ้านเกิดแผ่นดินนี้ เพื่อลูกเพื่อหลานของเราในอนาคต ขอบพระคุณครับ
และพิธีเปิดงานเฉลิมฉลอง 243 ปี พิธีเปิดงานเฉลิมฉลอง 243 ปี จังหวัดศรีสะเกษสู่ขวัญบ้านบายศรีเมือง รุ่งเรืองเมืองศรีสะเกษ 243 ปี โดยท่านอนุรัตน์ธรรมประจำจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ได้ทราบนะครับในความปรากฏงดงามในแผ่นดินศรีสะเกษแห่งนี้ที่ล่วงเลยมาเป็นเวลายาวนาน พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้ร่วมกันรังสรรค์และดูแลทั้งส่วนราชการก็คอยดูแลให้เกิดความอบอุ่น พี่น้องประชาชนเราก็ได้ร่วมกันดูแลกันและกันให้เกิดความอบอุ่นมาโดยลำดับครับ